รายการทีวีก็โทรมาหลายพี่น้อง โทรมาหาหลายครั้งข่อยก็ได้ว่า ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ไปออกออกไปไหนเด้อ ตอนนี้ข่าวมันดังมาก ข่าวมันดังมากแบบ ออกโทรทัศน์ทุกช่อง เราก็เลย เราเข้าอยู่สื่อแบบพี่น้องส่วนตัวเราก็อยู่เฉยๆเนาะเราไม่ได้มีอะไร เข้าไปไหนไม่หยัง แต่ว่า ตอนนี้เรื่องความว่ามันข่าวมันดัง ทุกคนเล่นข่าว นะครับเราก็ห้ามไม่ได้ เราเราก็ห้ามไม่ได้เรื่องข่าวเรื่องคราวเรื่อง กระแสวิพากษ์วิจารณ์ จริงๆแล้ววัน วันนี้แต่งตัวประมาณนี้นะครับ วันนี้ส่งขาสั่นพี่น้อง มื่อนี้ส่งขาสั่นเพราะว่า มื่อนี้ส่งขาสั่น บางคนก็ บางคนก็เป็นห่วงเรื่อง เรื่องการ การแบบ ภาพลักษณ์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คือ จริงๆแล้ว คนที่ติดตามคนที่ดูผมจริงๆทุกวันน่ะ ไม่ต้องอธิบายให้เขารู้เลยเขาจะรู้เขาเอง แต่ถ้าเราไปอธิบายกับคนที่ไม่เคยติดตามเราไปอธิบายกับคนที่ไม่รู้จักเราไม่ได้เป็นคนที่ชื่นชอบเราไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแฟนคลับเราอะไรเงี้ย ผมมองว่า มันก็ไร้ประโยชน์ เราเราเราจงเราจง อธิบายกับคนที่เราควรอธิบาย แต่คนไหนที่เราไม่ควรอธิบายเราจะอธิบายอธิบายทำไมเพราะตอนนี้ เปิดไปทีวีช่องไหนก็เห็นแต่หน้าค่อย เปิดไปทีวีช่องไหนก็เขาพูดถึงค่อย ถึงแม้ว่าไม่ไม่ได้บอกว่าชื่อในเขาออกข่าวนะว่าเขาออกข่าวนะว่า มีวงหมอลำ วงหมอลำออกข่าวนักข่าวกับว่าวดิ นักข่าวกับว่าวออกทีวีเลยบอกแบบมาลงปอบขึ้นก็ยังมั่นใจแห้ง บอกพูดแบบมั่นใจมากแบบ วงหมอลำชื่อดัง ขี่ไปชน เอ่อ เด็กน้อยอายุสิบหกอย่างสิโอ้ เคยเปิดบ้านเคยเห็นแต่อันเดียว แต่มันก็เบาไปดอกพี่น้องเขาก็เป็นคนมีซื้อมีเสียง ซื้อมาข้างไหนเนาะ วันนี้ไลฟ์ในเฟซส่วนตัวนะครับวันนี้ขออนุญาตไลฟ์ในเฟซบุ๊กส่วนตัว วันนี้ประกาศรับวันนี้มีออดิชั่นแดนเซอร์ไปแล้ว เมื่อนี้ออดิชั่นแดนเซอร์ไปแล้วพี่น้อง เมื่อนี้เขาล้าน ผมกำลังประกาศรับแดนเซอร์อยู่ตอนนี้นะครับ เราเราก็ทวนกระแสเลยกระแสตอนนี้ของเรา กระแสของเราตอนนี้คือมันออกทีวีทุกช่อง จริงๆแล้วมันก็มีพยายามมันพอซื่อๆพี่น้องค้นสีค้นสีไปข้างหน้าค้นสี สีหงสีเฮืองเนี่ย มันสิมีแนวมาขัดมีแนวมาของ แต่ว่าในระหว่างขัดของเขาต้องมีสติเขาต้องเอาคุณธรรมเข้าสู่ ถ้าเรามีมารเรามีมารมาผจญ สำหรับข่อยได้พี่น้อง ข่อยนี่บ่ได้เชื่อเรื่อง ของศักดิ์สิทธิ์ของงมง่ายข่อยเชื่อแค่ว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาปู่ย่าตายาย สิ่งเหล่านี้จะปกปักรักษาคุณให้คุณอยู่รอดปลอดภัยนะมาพี่น้อง เขาหามมาได้พอตัวเนี้ยพอซื้อถือว่ามันก็ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือวงเรามันกำลังจะดัง เพราะเราจะเปิดวงเดือนตุลานี้วงใหญ่เราถือโอกาสนี้ในการทำให้คนรู้จักเรา แต่ว่าคอยไปอ่านนะคอมเมนต์ มันไม่มีใครด่าพวกใครเด็ก คอยไปอ่านคอมเมนต์ไม่มีใครตำหนิพวกใครเลยเพราะเขาคือจริงๆแล้วคนที่ติดตามผมอ่ะไม่ต้องไปนั่งอธิบายเลยว่าผมเป็นยังไงเพราะเขารู้อยู่แล้ว เขาโหสันดานเขาอยู่แล้ว อันนี้คืออันนี้คือเป็น จริงๆแล้วมันเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศไหมใหญ่ แต่มัน พอซื้อพี่น้องไข่เนี่ยมีคนสีลมมาหลายเทื่อแล้วมีคนพยายามจะล้มมีคนพยายามจะทำลายมีคนพยายามที่จะ เนื่องด้วยว่าอายุเรามันน้อยแล้วมันประสบความสำเร็จเร็ว คนคนเขาเรียกว่าอะไร บาดอิจฉามันอิจฉาคน บาดอยากทำลายทำลายเขาอยากเหยียบเขาลงก็อยากลงแต่โทษที่เด้อมันเหยียบเขาบ่ได้เพราะว่าเขากับ บารมีเขาก็หลายเขาก็สั่งเขาก็สั่งคนหลายเขาก็เห็นน้ำคนหลาย คนก็เลยหักแพงก็เลยตุ่มก็เลยหอมเขาเอาเฮา อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือเรื่องจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธบ่ได้พี่น้อง เห็นบ่ คือ คนเฮานี่มันบ่แม่นอยู่ซื่อสิ อันนี้เด้ เขาต้องเฮ็ดน้ำคนก่อน บริวารอิ่มเราก็อิ่ม ไม่ว่าดังแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เด็กในค่ายเด็กในค่ายค่อยดังหมดทุกคนเด้
มาของใครบ้าง ถ่ายรูปกันหมดแล้วเหรอ อุ้ย
มารไม่มีบารมีไม่เกิดถูก แล้วคนอย่างข่อยนี่เวลาเบาอย่างนี่เวลาเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนี่ข่อยทายถ้ำเบิด เกิดยังขึ้นท่านทายไปก่อนเลยลงบ่ลงก่อสร้างเพราะว่าอย่างนี่ล่ะคือเหตุผลเป็นอย่าง เรื่องเล่าต่างๆที่สิมาย้อนสอนข่อย ย้อนข่อยบ่ได้เพราะอย่างข่อยมีคลิปเสียงข่อยมีคลิปวิดีโอข่อยมีบันทึกเสียงบันทึกเทป เวลาเหตุสำคัญสำคัญในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีก็ต้องบันทึก เรื่องไม่ดีก็บันทึกเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็น มัดหลักฐานไว้กับเราไม่งั้นน่ะ วันนี้ถ้าเราไม่สมมติว่าเราไม่มีเราไม่มีอะไรเลยเรามีแต่คำพูดอ่ะมันก็ยาก ข่อยก็เลยจะบอกว่า ข่อยก็เลยบอกว่า ข่อยข่อยบ่มีบ่ได้เครียด มีคนโทรมาหาเยอะมากว่าอย่าเครียดนะไม่เครียดเพราะเป็นเรื่องชิวๆแต่ เอฟ ซี เป็นห่วงเนาะ เอฟ ซี เป็นห่วงว่า อ่าย่านเพื่อนย่านนี่เครียดย่านการจังซี่ไม่เครียดนะไม่เครียดตอนนี้คือ ร้านก็โอเคธุรกิจทุกอย่างราบรื่นหมดทุกอย่าง เหลืออย่างเดียวที่กำลังจะตั้งใจคือ ผมกำลังจะทำ วงโตเกียวมิวสิกวงใหญ่นะครับเราจะมีแดนเซอร์หญิงจำนวนมาก ผมกำลังป่าวประกาศว่ารับสมัครแดนเซอร์หญิงนะ ใครมีความสามารถเต้นได้เป็นผู้หญิงมาเลยรับไม่อั้นตอนนี้ใครมีความสามารถมามาเต้นเลย ทักมาที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเลย add ไลน์โตเกียวมิวสิกมาเลยแล้วก็สมัครเข้ามา วันนี้มี คนหนึ่งน้องคนหนึ่งมาสมัคร แบบ ญาติเป็น เอฟ ซี นี่แหละก็พากันมาทั้งบ้านรถตู้คันหนึ่งมาส่งลูกสาวมาออดิชั่น คน บอกซื่อๆนะว่า ข่าวเนี้ย ใครฟังก็ตกใจเพราะเขากลัวว่าชื่อเสียงที่ผมสร้างมามันจะหาย มันจะหายได้ยังไงในเมื่อคนที่ดูผมทุกวันเนี่ยเขาก็รู้อยู่ผมทำอะไรตื้อขึ้นมาเขาก็โล่งแล้วเขาก็โพดแล้ว คอยให้คอยก็โพดคอยดีใจคอยก็โพดคอยมีความสุขคอยก็โพดทุกทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตค่อยน่ะมันออกไปในนี้หมดค่อยฉายไปในโทรศัพท์ค่อยหมด ไม่มีทาง คอย คอยคือเหมือนเจ้าเป็นเหมือนเจ้าเบิ้งกองวงจรคอยแม่ คอยสิเป็นบุคลิกจังซี่หรือเป็น action จังซี่เวลาเขาเจอคนจังซี่สิ เจ้าสิจำได้เหมือนเลยเพราะว่าคอยเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร เปิดเผยตัวตนค่อนข้างมาก สู่สาธารณชนไม่ค่อยปิดบังตัวตน ในทุกอิริยาบถ ไปไหนค่อนข้างที่มีคนจับจ้องตลอดเวลา แต่ถ้าเรา วงเล็บถ้าเรา อันเอาไว้ให้หน่อยจ้า แต่ถ้าเรา อ่าเรามีความจริงกับเราความถูกต้องกับเราเรายึดยึดมั่นยึดหลักความถูกต้อง ทำอะไรเราก็รุ่งเรืองทำอะไรก็เลิศทำอะไรก็ดี คอยรับปงแล้ว คอยปงแล้วเพราะว่า ถืออะไรมันกันหนัก อย่างเดียวที่เราทำได้คือภาวนาภาวนาให้ฟ้าท่าน ส่งโอกาสมาให้เราได้ ประสบสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่อยากได้คือว่าไม่อยากได้พี่น้องแค่อยากอยู่กับลูกกับเต้าแค่นั้นอย่างอื่นไม่ได้อยากได้อะไรเลยนะครับเพราะตอนนี้ตอนนี้มีหมดทุกอย่างแล้วจริงๆตอนนี้คือตอนนี้คือมีหมดทุกอย่างแล้วอย่างอย่างที่มีคือ อยาก กินข้าวกับลูกอยากอันนี้ก็รู้แต่ว่าบางที่มันก็มีอุปสรรคเนี่ยกับเป็นอย่างกับคนนอกกันสัตว์ละ แต่สักสักวันต้องเป็นวันของเรานะครับสักวันมันต้องเป็นวันของเราซึ่ง บางคนมองว่า อ่า เห็นบ่ล่ะมันมีเงินมันเกิดมีความสุขความสุขเรามีนะแต่อาจจะไม่เต็มร้อยเพราะว่าความสุขของเราอยู่ครึ่งหนึ่งอยู่กับลูก ครึ่งหนึ่งคือความสุขของชีวิตเราแต่อีกอีกครึ่งชีวิตเรามันอยู่กับกับคำว่าลูก มันปฏิเสธไม่ได้ว่า มันปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาจะคือต้องลูกเพราะเขาหักลูกเขา นอกจากซุ่มสิบหักลูกเฮ็ดแบบไม่คิดถึงลูกอ่ะคือคนที่ไม่รักลูกแต่เราเนี่ยทำอะไรเนี่ยเราคิดแล้วว่า หนึ่งสองสามสี่อะไรจะตามมา ใช่ไหมเรารู้ ข่อยบอซีเรียสเพราะว่า ข่อยคือจังตัวข่อยนี่ข่อยก็เติบโตมาได้โดยที่พ่อแม่ข่อยบ่ได้เลี้ยงข่อยยังเป็นบุคลากรที่ดีต่อสังคมได้ข่อยสามารถใหญ่มาได้โดยที่พ่อแม่ข่อยบ่ได้เลี้ยง ข่อยใหญ่มาน้ำ ยาข่อยเลี้ยงมา ผมไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่มีพ่อแม่เลยแต่ทำไมผมสามารถเป็นคนดีได้ หนึ่ง แวดล้อมสอง จิตใต้สำนึกของเรา ถ้าเราจะไปบอกว่า เราเป็นเด็กไม่ไม่มีคุณภาพเพราะเราไม่มีพ่อแม่ไม่จริงเพราะฉันก็เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่มีพ่อแม่ไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่เลยแต่เราใฝ่ดี เราใฝ่ดี เออเลือดเรามันดีเราใฝ่ดีเราก็เลยได้ดี เพื่อนฉันแต่ละคนมีแต่บอกว่ากูเป็นอย่างนี้เพราะพ่อแม่กูไม่ให้ความอบอุ่นหยุด ฉันก็ไม่เคยฉันอายุยี่สิบห้าปีตอนเนี้ย ฉันก็ไม่เคยได้รับคำว่าอะไรคือคำอบอุ่นจากพ่อแม่ฉันก็ไม่เคยได้รับนะ ทุกวันนี้ก็ไม่เคยได้รับ ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนว่าความอบอุ่นของเราสร้างจากตัวเราเอง ไม่รู้เพราะเราเพราะเราชินแบบนี้ความอบอุ่นมันเกิดจากตัวเรา ไม่ได้เกิดจากคนอื่น พ่อแม่ก็ สมมติก็ต้องบายบายซีซียูนาระซีเซียลังวังอยู่แล้ว เซียโลงังอยู่แล้ว ผมก็เลยผมก็เลยมองว่า ผมก็เลยมองว่าการที่ เอาคำว่าพ่อแม่เลิกกันแล้วเป็นเป็นมาตรฐานในการทำให้เรามีปัญหาเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมีผลผลเท่าไหร่ มีมีอยู่แต่บังเอิญเราเกิดมาเป็นคนที่หยาบ หยาบแปลว่าอะไรหยาบแปลว่า สู้ให้ตัวเองทุกลมหายใจมีความภาคภูมิใจโดยที่ไม่เคยขอเงินพ่อแม่ไม่เคยรบกวนพ่อแม่แม้แต่บาทเดียว จริงๆ เราเรา ทุกกำลังใจเราปั๊มมาจากใจเราเองนี้แล้ว กำลังใจจากคนอื่นก็ไม่เท่ากำลังใจตัวเองผมให้ผมบอกตัวเองเสมอว่า สุดท้ายแล้วกำลังใจที่ดีคือตัวเราเองเราอย่าไปคาดหวังว่า เราป่วยต้องมีคนโทรมาถามมึงป่วยมึงเฝ้าลูกกินยา ตื่นขึ้นมาเข้มแข็ง ถูกไหม เราป่วยเราเป็นเราจนเราทุกข์ตัวเราต้องปั๊มเราเนี่ยเงินเราเป็นคนปั๊มเองเนี่ยความสุขเราก็ปั๊มเองถ้าเราไปรอแต่เพื่อนโทรมาบอก อันนั้นโทรมาบอกนะอาเพื่อนสนิทกัน ไม่ เพราะสุดท้ายแล้วความสุขมันจบที่ตัวคุณไม่ได้จบที่ตัวคำไม่ได้จบที่ตัว คนรอบข้างอาจจะเป็นอาจจะเป็นองค์ประกอบแต่องค์องค์หลักองค์รวมคือตัวเราเอง แมนบออันนี้คือข่อยเรียนรู้พอข่อยไงมากสี่ ข่อยหิ้วเข่าข่อยไปหารับจ้างระบายข่อยไม่ได้ว่ามัน ข่อยถือกันคู่ตีครับมากข่อยไม่ได้พอไม่แม่มาโอข่อยข่อยก็ยังเติบโตมาเป็นบุคลากรของประเทศไทยที่มีคุณภาพได้ นั่นนะถ้าเราไปคิดแต่ว่าเอ้ยลูกเฮามันไม่พอแม่มันจะเป็นอะไรสิ มันบางทีมันเลือกไม่ได้เราอยากทำให้มันดีที่สุดเราอยากปูพรมเราอยากปูทองคำให้เขาเดินแต่มันไม่ได้ อย่างที่เราคิด มันไม่ได้อย่างที่เราต้องการมันก็เลยกลายเป็นว่า บางอย่างเราก็ต้องปล่อย เพราะไม่ปล่อยเราก็ทุกข์ เราทุกข์ใจ ไม่งั้นเราจะเสียคือบางที ถ้าเราไม่อยากเซโลงังเราต้อง มีสติ เป็นอย่างดี โปรดจงฟังไว้ว่าบุคลากรวัยรุ่นบ้านเรา ถ้าคุณไปนั่งจมปักกับคำว่าครอบครัวไม่อบอุ่นพ่อแม่ไม่มีพื้นฐานฉันเอง ก็ไม่ได้มีพ่อแม่พื้นฐานปูอะไรให้เลย ฉันก็ยังไม่เคยได้ยินคำว่าความอบอุ่นจากพ่อแม่เป็นไงฉันก็ไม่เคยได้ยินเพราะฉันไม่เคยต้องการ ไม่เคยต้องการเพราะอะไร เพราะฉันกับปั๊มปั๊มปั๊มกำลังใจจากคอแม่ ฉันทุกข์ฉันหิวข้าวฉันก็นอนให้กำลังใจจากคอแม่ ฉันก็ไม่เคยได้บ้าน เอเอตบดากไม่เคยมีไม่เคยได้ความรู้สึกว่าพ่อแม่มาตบดากนอนไม่มีแต่ว่า มึงเกิดเป็นคนมามึงต้องสู้ ถ้ามึงไม่อยากสู้มึงก็ยากมึงก็ทุกข์ทุกข์ยากปากมองมึงเองมึงสิแบบค่อยถ่าตะมุนมั่งพ่อแม่มึง กูมีทางเคยบอกเคยเขาบอกบอกแค่นี้ เคยบอกของแค่นี้ว่า ถ้าเราไป นอนเพ้อละเมอฝันว่า โชคชะตาเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราเป็นคนรับมันนอกเข้านาเราไม่มีสิทธิ์ไปไฟสูงไม่มีทางคอยไฟสูงตลอด คอยอยากได้อย่างดีตลอดเวลา คอยอยากได้อย่างดีเราคอยเอาตัวคอยไปอยู่ในสังคมคนดี สังคมคนคนที่เขาประสบความสำเร็จ คอยคอยจะไปอยู่ในสังคมที่มีแต่ความล้มเหลวสังคมเล่นม้าสูบยาเพื่อนค่อยเล่นม้าสูบยาหมด อืม สังคมมูข่อยนี่ ฮี่กอบกอบเหี้ยวกอบหมด มูข่อยในชั้นเรียกข่อยนี่หน่อยคนที่ นั่นแหละ แล้วเพื่อนเพื่อนค่อยนี่คือ เดอะแก๊งสิบกว่าคนนี่พ่อแม่เลิกกันหมดเลยแล้วเป็นซีโรงงานแบบ เป็นแบบ เป็นแบบมัน ยังสิแม่ ยังสิแม่ ซูเมอร์ยางน้ำทาง แต่ใครบอกออกเขาจะดีจะสิ่งเหล่านั้น ยิ่งเรายิ่งเราเขาแหง เขาแหงขี่ลายอยู่แล้วเขาแหงผู้หายอยู่แล้วเขาอยากให้เขาหายตึมเขาจะบอกเจ้าของเสมอตลอดเวลา ไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองไปอยู่ในทิศทางที่ แย่ณวันนี้ มีลูกสองคน มีบริวารเป็นสองสามร้อยชีวิตบริษัทสามบริษัท ตอนนี้ผมมีสามบริษัทบริษัท โตเกียวผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ฟินคลับ ที่ผมต้องดูแล นะครับ เราเราผมจะพยายามเสมอบอกผมเป็นเด็กน้อยที่แบบว่าจะบอกเพื่อนๆว่าสูอย่าไปนั่งพำเพอแล้วเมื่อฝันไรสาราบาสู เกิดมาในพื้นฐานสูเป็นคนไม่มีเงินเนี่ยนะสิกูก็มึงกับมาซ้ำกันได้เปลี่ยนตัวยังกูขึ้นมาเป็นอย่าง มึงต้องคิดเด้ พลังบวกจากตัวเราเองกำลังใจต้องจากตัวเองอย่าไปคาดหวังจากคนอื่น เพราะสุดท้ายคุณเจ็บท้องคุณต้องกินยาธาตุเอง เพื่อนกินยาธาตุคุณก็ไม่หายเจ็บท้องคุณต้องกลืนยาธาตุเอง ใช่ไหม รักเพื่อนรักให้พอดี สุดท้ายกลับรักตัวเองไม่งั้นน่ะเซโลงัง เซโลงัง ถ้าจะมาบอกว่า เรื่องสามสี่ มือเนี่ยเขาอยากฟังมาเลยพี่น้อง คือแบบไปอยู่น้ำเมืองฝรั่งเนาะ เขาก็สอนให้ลูกเต้าเราหลานนี่ดูแลตัวเอง เด็กน้อยบ้านเราต้องบ้านเราต้องต้องดูแลสังคมต้องดูสังคมของฝรั่งเป็นตัวเป็นต้นแบบ